นายสันติปิยทัศน์รัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรีก็ได้มีการลงพื้นที่ตรวจเยี่ยมบริเวณสะพานทางเข้าบ้านท่าไผ่หมู่ที่ 3 ตำบลยกระบัดอำเภอสามเงาจังหวัดตากเพื่อรับฟังปัญหาความเดือดร้อนของประชาชนหลังพื้นที่ดังกล่าวนะคะประสบอุทกภัยซ้ำซากติดต่อกันถึง 3 ปีก็คือตั้งแต่ปี 2565 จนถึง 2567 โดยในปี 2567 ค่ะสถานการณ์น้ำป่ารุนแรงจนทำให้สะพานทางเข้าหมู่ 3 บ้านท่าไผ่ถูกน้ำซัดขาดส่งผลให้ประชาชนนะคะได้รับความเดือดร้อนกว่า 4,300 คน 1,418 ครัวเรือนใน 7 หมู่บ้านจังหวัดตากจึงได้ร่วมกับกรมป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยและองค์การบริหารส่วนจังหวัดตากดำเนินการติดตั้งสะพานเหล็กและทางเบี่ยงชั่วคราวเพื่อบรรเทาความเดือดร้อนทั้งนี้จังหวัดตากนะคะก็มีความจำเป็นเร่งด่วนค่ะในการของงบประมาณรายจ่ายประจำปีพุทธศักราช 2569 จากงบกลางรายการเงินสำรองจ่ายเพื่อกรณีฉุกเฉินหรือจำเป็นจำนวน 9,425 ล้านบาทเพื่อดำเนินการก่อสร้างสะพานคอนกรีตเสริมเหล็กถาวรสายทางเข้าบ้านท่าไผ่โดยมีที่ทำการปกครองอำเภอสามเงาเป็นหน่วยดำเนินการนะคะเพื่อเป็นการยกระดับโครงสร้างพื้นฐานแล้วก็แก้ไขปัญหาอุทกภัยในพื้นที่อย่างยั่งยืนค่ะ